ค่ะ ตอนแรกก็ต้อง ใจต้องชอบอะเนาะค่ะ
ครับ
ใจต้องชอบต้องมัก เพราะว่าเกษตรมันก็บ่ได้หน้าขาวคืออยู่ในเมือง เนาะ <laughs> แต่ว่ามันมีความสุขแน่นอนแหละ
แม่น
เรื่องความสุขน่ะ
ครับ ครับ
ที่ฉันก็บ่มีดอกไฟถังน้ำนู่นนี่นั่นบ่มี
อืม
มาจากไม่มีอะไรเลยเหมือนกันจูงวัวมาผูกไว้กับต้นไม้จำได้ติดตาเลยค่ะ
อ๋อ ครับ
ว่ามันเป็นภาพที่ลำบากอยู่คือกันเด้แรกๆบางคนเห็นตอนนี้มันประสบความสำเร็จมันมัน
ครับ อื ม
แรกๆมันไม่เป็นอย่างนี้ อันนี้รายได้มันก็อยู่นี่ถึงมันสิบ่มากมายแต่มันก็เลี้ยงเขาได้ค่ะมีค่ะ
ครับ
มีความสุขนี่แหละ
เป็นจั่งใดครับ
ก็คือไปหยุดมาจั่งซี้แหล้วก็มีความสุข
ติ
<laughs> มีความสุขนะมีผู้มาหา
มาเยี่ยมมายามนี่เนาะ
แม่นค่ะ มาหามาเยี่ยมมายามก็ดีใจเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็ชอบเด้ล่ะค่ะ
ครับ
ลูกหลานเพิ่นก็ชอบอย่างน้อยก็
อืม
ลูกหลานเราเพิ่นก็มาเที่ยวมาชมอยู่ซี้แหล้วค่ะมาก็ได้มีหม้องพักผ่อนหย่อนใจเขาชอบ
ครับ
เขาก็พาหมู่มาแคมปิงกัน
ครับ อ๋อ
ชอบ มากางเต็นท์กับหมู่ซะตั่วค่ะ เขาได้กลับบ้านเนาะค่ะเขาก็มาสมัย
ครับผม สวัสดีครับ ประยุทธ์พาจวดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจุดที่อำเภอพุทไธสงครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม มาเบิ่งแปลงเกษตรผสมผสานครับพี่น้อง หรือโคกหนองนาครับเฮ็ดดีหลายพี่น้อง ส่วนด้านในสิเป็นจั่งใดมีการบริหารการจัดการจั่งใดเดี๋ยวเราไปพบพ้อกับเจ้าของแปลงเจ้าของสวนครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ทักทายพี่น้องหน่อยครับ
<laughs>
สวัสดีจังไดน้อ
ค่ะ ชื่อว่านางจันเพ็ญสวัสดิ์ค่ะ
ครับผม พี่จันเพ็ญที่นี่เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
ค่ะ
แปลงโคกหนองนา
นั่นค่ะ
หนึ่งไร่ อันนี้เฮาเข้าร่วมโครงการแม่นบ่
แม่นค่ะ
เป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับ ที่ให้การสนับสนุน
ค่ะ
อันนั้นเฮาได้ไปอบรมเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ ไปอบรม
ครับ ตอนไปอบรมนี่ มีความเข้าใจในเรื่องของการเฮ็ดเกษตรตามศาสตร์พระราชาน้อยหลายปานใดก่อนเฮาที่เฮาสิไป
มีความเข้าใจอยู่ อยู่ห้าสิบพอจะไปฟังเพิ่นก็ยิ่งได้ก็ว่าเต็มร้อยแล้วเนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็
อืม
เข้าใจ เข้าใจเพิ่มขึ้นมาหลายอยู่
ครับ
หลายแล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นมีแต่ระดับผู้ที่เพิ่นประสบความสำเร็จแล้ว
อ๋อ เพิ่นมา
ค่ะเพิ่นมาเว้าสู่ฟัง
เว้าสู่ฟังแล้วเพิ่นพาไปเบิ่งของจริงบ่
ค่ะ แม่นค่ะ ลงสนามพร้อม
อ๋อ ลงสนามพร้อมติ
ลงสนามคือไปเห็นกับที่เพิ่นเฮ็ดน่ะค่ะ
พี่พี่พี่เพ็ญยืนหม้องนี้ซะก่อน แล้วสิถามว่า เพราะว่าหลายๆคน ก็อยากเฮ็ดโคกหนองนาหรืออยากมีสวนโคกหนองนาในการขุดการออกแบบที่สวยงามหรือว่าการปลูกแบบผสมผสานเพราะว่าเห็นตามสื่อตามภาพของรุ่นพี่ที่สวยงาม
ค่ะ
นี่คือเพิ่นพี่น้องที่ขอควรระวังในการเฮ็ดโคกหนองนานี่คือหยังในฐานะที่พี่เป็นผู้ลงมือปฏิบัติจริง สิ่งที่ที่เฮาเจอแล้ว มันบ่สามารถที่จะก้าวข้ามไปได้ คือหยังครับ
ก็ต้องกล้าที่จะว่าให้พื้นที่เจ้าของนี่บ่ได้เฮ็ด อาจสิบ่ได้เฮ็ดนาคือเก่าเดะ
คือตัดสินใจแม่นบ่
แม่นค่ะ
อ๋อต้องตัดสินใจ
ค่ะ
อืม
บ่แม่นว่าฉันเฮ็ดแล้วฉันสิบ่อยากเฮ็ด บ่แม่น บ่อยาก บ่แม่นเด้อค่ะ
พื้นที่สำคัญบ่สมมุติว่าคันพื้นที่หม้องนี้มันได้ข้าวได้น้ำดีอยู่แล้ววันนี้ตัดสินใจมาเฮ็ดโคกหนองนาจั่งซี้หรือสิเอาพวกไร่ที่เป็นพวกไร่กระจา นากระเทินที่เฮ็ดหยังก็บ่ได้ผลผลิตแล้วมาขุดโคกหนองนาอันใดมันประสบความสำเร็จกว่ากันตามที่เราได้ไปเบิ่งได้ไปเรียนรู้มานี่
ส่วนมากก็เอา เอาที่ว่ามันบ่ได้ผลผลิต เพราะว่า เพราะว่าสิได้กักเก็บน้ำได้บ่ เราก็ต้องรู้ตรงนั้นคือกันเดะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วพี่น้องคันสมมุติว่า
น้ำนี่สำคัญแหม
แปลงใดมันได้ข้าวก็ให้ได้ข้าวไป
จ้า
ใส่ส่วนหม้องใดที่มันเป็นไร่กระจานากระเทินก็เอามาบูรณาการเอา
แม่นค่ะ
ให้มาลงมือทำเพื่อที่สิเปลี่ยนแปลงให้มันเกิดความเขียวขจีความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่าเฮ็ดแต่ละแปลงมันก็ได้ผลเบิดเดะค่ะพี่ยุทธ
แม่นบ่
เพราะว่ามันน้ำเทิงฟ้ามันถึงทั่วอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราต้องจัดการให้ได้ว่าน้ำมาทางใด
ครับ
อย่างน้อยก็เทิงฟ้าแหละ มาแน่นอน
สำคัญก็คือใจเนาะว่าเจ้าสิเฮ็ดอีหลีบ่แม่นบ่อ๋อ
ค่ะแม่นมีใจนี่แหละสำคัญค่ะ ใจเราชอบนี่สำคัญเลย
ครับ อืมคันใจบ่มานี่เด้
ค่ะ บ่ บ่ได้
แล้วเลย
<laughs> บ่ได้ค่ะ
เพิ่นก็สิว่ากูว่าแล้ว
จ้า แม่น
<laughs>
ใจเรามักนั่นแหล้วสำคัญเลย
เออนี่
ใจต้องชอบ
เอา คันจุดนี้เด้คันแปลงของเฮาหนึ่งไร่เนี่ยเฮาออกแบบจั่งใดเฮาเฮ็ดจั่งใดสมมุติว่าแบบที่เพิ่นเอามาให้เฮาหรือว่าเฮาเป็นคนออกแบบเอง
ค่ะ หนึ่ง ออกแบบเองค่ะ เพิ่นบ่ได้
เอาติ
เพิ่นบ่ได้กำหนดเดะค่ะ
ติ
เพิ่นสิไป เพิ่นบ่รู้แหล้วว่า น้ำเราไปทางใด
อื
เพื่อนบ้านเราไปทางใด
ม
นาเพื่อนบ้านเราจั่งใดเพิ่นบ่รู้เรารู้ของเราเอง
อ๋อ อย่างที่ของพี่นี่พี่ออกแบบจั่งใดนี่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เฮามีจักสระมีจัก
มี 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 อ่า สระใหญ่อยู่ อยู่สองสระค่ะแต่ว่าอันนั้นจะเป็นหลุมขนมครกค่ะ
ครับ อืมเนี่ย
หลุมแต่ว่าก็สิหลุมใหญ่อยู่ เพราะว่าพอได้เป็นที่บุเพาะ
ครับ อันนี้สระอันนี้สระนี่ก็แม่นติแม่นบ่
พันธุ์ อันนี้เป็นสระเดิมค่ะเขาก็บ่ได้ทำลายเด้อค่ะ
อ๋อหม้องหม้องเก่า
เขาบ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะบ่ บ่ยุ่งเลย
อ๋อ
บ่แม่นว่าจะมา โฟร์ตี้ไฟ หมด บ่แม่นเด้อค่ะ เพิ่นก็
บ่ได้แม่นมาเปลี่ยนแปลงเบิด
แม่นค่ะ
ก็เอาตามที่ว่าเจ้าของแปลงออกแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นสระนี่สระเลยจักเมตรนี่ครับนี่
ขุดบ่แม่นสามเมตร สองสระค่ะ
แม่นบ่
สามเมตรพู้นเดะ
สามเมตรติ
แม่ อู้ ปลามีแต่ตัวใหญ่
ไม่หยัง
ปลา
ลงบ่
<laughs> ปลามีแต่ตัวใหญ่
<laughs>
บุบะบุบะ
พี่ใจเย็นๆจะฝ่าลงเดี๋ยวบ้านไปครับ
<laughs> ปลามีตัวใหญ่
โอ้เห็นปลาแล้วพี่น้องนี่แหละในน้ำมีปลานี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ปลาเพิ่นก็เอามาให้อย่างดี
เอาพอเพิ่นขุดแล้วพอเพิ่นขุดเสร็จแล้วนี่ รถแมคโครถอยออกมาปุ๊บอันดับแรกพี่น้องต้องเฮ็ดจังไดก่อน
พันใหม่เลยแหล้วลงก่อน
พันไม้ลงเลย
ค่ะ
อืม
บดบ่ล้อแล้วพันใหม่ลงเลย
ครับ ลุยเลยแม่นบ่
ค่ะรู้ไปเลยค่ะ
บัดนี้น้ำเฮามีหดบ่ตอนใหม่ๆนี่
น้ำ
เฮามีน้ำบ่ตอนเขาขุด
บ่ เฮาก็ เอาน้ำน้ำจากบ่อนี่ค่ะบ่อเก่า
อ๋อบ่อเก่ามีอยู่แล้วมาหดติ
ค่ะบ่อเก่ามีอยู่มีอยู่แล้วค่ะ
ครับ
เฮาก็เอากล้วยแหละเป็นพี่เลี้ยงพี่ยุทธ
พัน ลงกล้วย
กล้วยมันมีน้ำของมันอยู่แล้วค่ะเพราะถ้ามีกล้วยมันก็
อ๋อ
มันก็มีของมันเอง
ครับ
ค่ะเป็นเป็นพี่เลี้ยงก่อน
แล้วแปลงนี่นี่เฮ็ดหนึ่งไร่นี่เฮ็ดมาโดนบันไดแล้ว
อันนี้ของปีที่สองแล้วค่ะ
เข้าปีที่สอง
ค่ะ
อืมนี่พี่น้องเข้าปีที่สอง
ตามสภาพดินอ่ะพี่พี่ยุทธมองมอง
ดินมันเป็นยังไงดินตรงนี้
ดินมองนี่เป็นดินหินค่ะ
โอ้ที่
ค่ะนี่แหละที่ ค้นว่าหนูปลูกต้นไม้ใส่นาหินแห่คือแปลงนั่นแหละแปลงแรก
ครับพี่น้องเบิ้งครับ
แบบเดียวกันเลย
พี่จะฝากไปเด้อนี่เด้อเบิ้งหินไหนพี่น้องเบิ้งหินนี่
ต้องใส่ <laughs> นี่แหละเขาเอิ้นนะ
นี่ครับ
หินแห่นี่
ดินหินแห่ตี
นี่แหละหินแห่
นี่เบิ้งตีล่ะนั่นน่ะ
แล้วคนเอิ้นหินแห่ค่ะ
อ๋อที่ว่าปลูกต้นไม้เสนาหินแห่วะที่
นี่แหละหินแห่เลย ค่ะ มีคนผ่านไปผ่านมาเขาก็ว่าโอ้พี่บาปลูกนะปลูกเขาใส่นาหินแห่ปลูกป่าใส่นาหินแห่
อ๋อ
ก็ต้องใช้ความพยายามค่ะหญ้าหมู่นี่แหละมันก็สิเป็นปุ๋ยของมันมันเอง
เอาแมนบ่
ค่ะถึงเขาบ่ได้เกี่ยว
ครับ
ถ้ามันเน่าตายเขามาปาดปาดปาดเขาก็เอาแต่พวกนี้ให้งัวมันก็เน่ามันก็
ครับ
เป็นจุลินทรีย์ของมันเองมันก็บำรุง
ตอนขุดออกมานี่คือหินแห่กองเต็มเลยแม่นบ่
แม่นค่ะเพิ่น เพิ่นบ่ได้มาพักดินเด้อค่ะข้างหน้าดินน่ะเพิ่นจกจกจกออกมาตาม
จกมามามาพูนไว้เลย
พูนแล้วเพิ่นเคลียร์ไปของเพิ่นเลยเพิ่นบ่ได้ นี่แล้วรถ <laughs>
มาเห็นตอนแรกสิบ่ป้าสิสู้จังไหนบ่คิดจังซี่บ่
เขาก็ เอาตามที่
ตามที่เฮ็ดได้
ค่ะเพราะว่าว่านี่ก็เอา
แต่ว่าพี่แต่ว่าเห็นพี่เอาเฟียงมาห่มนี่ได้แม่นบ่
ค่ะมีค่ะเฟียงเฟียงโฮม
เป็นหยังคือเอาเฟียงห่มครับ
โฮมให้เป็นปุ๋ยคือกันนี่แหล้ว ฟางห่มห่มดิน
ครับ
ค่ะที่เราไปอบรมมาคือห่มดิน ให้ดินเกิดความชุ่มชื้น
พุ่นน่ะเพียงพันธุ์ใหม่กำลังเกิด
ค่ะ ค่ะ ต้นหญ้าต้นหยังก็ค่อย
พุ่นน่ะต้น อ๋อ
<laughs> ขึ้น
ต้นไม้เขาก็ต่อสู้พี่น้องเพราะมันเป็นดินหินแห่
ค่ะแล้วก็เขาก็ถูกน้ำซอยเขาว่าคอยค่ะ
คิดว่าหญ้ามันสิเกิดบ่ตอนเห็นดินใหม่ๆ
ค่ะ
<laughs> เฮ้อพี่
ค่ะ
คิดว่าว่าหญ้ามันสิเกิดบ่เห็นดินใหม่ๆ
นั่นเลย กะ ตั้ง ตั้งใจว่ามันสิ คิดว่ามันสิเป็นแบบแปลงแหลก มันต้องใส่เวลาไหมพี่ยุทธแปลงแรกกว่าสิเห็นไปผลขนาดนี้สิบปี
อืม ครับ โอ
ค่ะเป็นสิบ้
มันเป็นดิน
กว่าคนสิเห็นต้นไม้
หินแห่พี่น้อง
ค่ะนี่แหละ
บัดนี้สิพาพี่น้องไปย่างสะพานแต่ว่าต้องแหวกเนี่ยเป็นสะพานที่หายาก
แบบ
สะพานหายาก
สบาย หญ้าให้งัวต้องปล่อยให้มันใหญ่กว่านี้ต้นสิละ
กะพี่น้องคันเบิ่งอยู่กะบ่แม่นว่านั่นเด้ครับคือ
ผสมผสาน <laughs>
เพิ่นปลูกเพื่อที่สิเอาหญ้าให้งัวเพราะเพิ่นมีงัวแล้ว
ทุกอย่างค่ะ
ครับ
ปลูกทุกอย่าง
นี่ไม้ไม้มันก็เกิดอยู่นี่เขาปีที่สองพี่น้อง
<laughs>
ไม้ผลก็เริ่มเติบโตแต่ว่าอยู่ในป่าหญ้านี่นะเนาะ
<laughs>
พวกข่าพวกกล้วยก็อยู่ในนี่ ต้องการหญ้าไว้ให้งัวครับ
ค่ะ
พาพี่น้องข้ามสะพานก่อนอันนี้สะพานหยังกันนี่
<laughs>
โอ้ สะพาน พี่มาพี่
ค่ะ
จะพาไป
<laughs>
สะพาน นี่ก็เป็นคลองใส่ไก่นี่ครับ ปลูกไผ่
ปลูกไผ่
ตามพื้นที่
ต้นพะยุง
อันนี้สะพานเนี่ยเขาเฮ็ดเองบ่เฮ้ยจังได
เฮ็ดเองค่ะ
โอ้
ทำเอง
หรือว่าเป็นการเอามือบ่ เอามือหรือว่าเขาเฮ็ดเอง
เอามือเอามือค่ะ เอามือ
เอามือสามัคคีเนาะ
ค่ะมือเอามือสามัคคี
เป็นจังไดการเอามือนี่เว้าพี่น้องฟังดูคือจังได
เอามือก็คือเอาแฮงกันน่ะเนาะเขาเอิ้นคน
อืมสมัยซุมื้อนี้มีบ่
ลาวเขาเอิ้น ค่ะ
สมัยซุมื้อนี้มีบ่
บัวค่ะ
อ๋อ
<laughs> มีแต่โคกหนองนาเนี่ยล่ะมี <laughs> เอามือ
บัด หมายความว่า คันแปลงใด ในเครือข่ายเฮ็ด อ่าปลูกอีหยังหรือเฮ็ดกิจกรรมอีหยังสิก็ไปซอยกันซะก่อน
แม่นค่ะ ไปซอยแล้วก็
อืม
ได้ความรู้
ครับ
เพราะว่าเห็นแต่ละแปลงบ่คือกันเด้ค่ะ
ครับ จังไดครับ
พื้นที่แต่ละแปลงก็ บางคนอาจสิปลูก ปลูกเป็นพืชแบบ อย่างเดียวกันหลายๆอย่างแต่
ครับ
มันก็บ่คือกันยังว่าเนาะ
อื
แต่แต่ความขยันผู้ใดขยันมากก็ได้มากนั่นแหละ
ม ครับ
เพราะว่าเพิ่น เพิ่นขุดให้มีน้ำเต็มแล้วเนาะเฮาก็เฮ็ดไปว่ะ
ครับ
มีทุกอย่าง บ่อึดดอกซ้ำหญ้าสิให้งัว
การเอามือเป็นการซอยกันพี่น้องแต่ว่าความสำเร็จของแปลงหรือว่าความสมบูรณ์ของแปลงก็อยู่ที่ร่องรอยของเจ้าของสวนเจ้าของแปลง
ซอยกัน ค่ะ แม่นค่ะ
ว่ามันขยันขนาดใด
เบิ่งหญ้า หญ้าเบิ่งเบิ่งบ่อึดดอกนี่ กินลงไปงัว
แต่ว่าทางโซนนี้คือเขาบ่ต้องการพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าเขานี่มีอยู่แล้วในอีกอีกธงหนึ่งติ
ค่ะ
แต่ว่า
เขาอยู่ติดกันก็นี่แหละของแปลงโคกหนองนานี่แหละค่ะ
เออแต่ว่าเพิ่นต้องการใดคือต้องการดักได้
เขาติดกันแต่ว่าเขาจัดการโคกหนองนาแค่ตรงนี้หนึ่งไร่เนี่ย
แค่เอาหญ้า
ค่ะหญ้าแล้วก็ปลูกไม้ยืนต้น
เฮ็ดโคกหนองนาเอาหญ้า
ค่ะตอนแรกๆที่เพิ่นถามว่าโคกหนองนา เขาที่ถามได้ว่า พี่เพนจะเน้นอะไร
ครับ
ปลูกป่า
อ
เขาก็จัดให้เลยื
มบ่ได้เน้นว่าปลูกข้าว
ครับ แม่นค่ะคำว่าปลูกป่ามันก็ต้องมีบริเวณแม่นบ่ค่ะ
อ๋อ ครับ
พอเลยถิ่มดินให้มันกว้างขึ้น
โอ้ที่
ไม่ได้เน้นบ่อเยอะเอาบ่อแค่ว่าพอได้เลี้ยงแปลง
ถ้าพี่เพนเน้นบ่อเขาก็จะทำบ่อให้เยอะ
ถ้าเราถ้าเราบอกว่าปศุสัตว์เอ้ย อะไรนะเลี้ยงเลี้ยงปลาบ่ค่ะ
ประมง
ประมงบ่ค่ะ
ครับ
เขาสิเน้น ตรงนี้ แต่หนูบอกว่า
ครับ
เน้นปลูกป่า
อ๋อ
เขาก็จะทิ้งดินให้เราปลูกป่า
อ๋อตามความประสงค์ของเฮา
ใช่เขาถามเด้ เขาไม่ได้
ครับ
เขาไม่ได้ระบุให้เราเด้
ครับ
เขามีให้เลือก
อื
บางคนก็ปลูกเลี้ยงสัตว์
ม ครับ
อ่า เลี้ยงสัตว์ก็มีหยังนะหมูหมากาไก่
ครับ
งัวควายก็ว่าไป เขาก็สิมีอีกแบบหนึ่ง
อื ม ครับ
แต่ของหนูปลูกป่าที่แบบเนี้ยมันก็จังสี่แหละ
ปลูกป่ามันกับอีกอย่างหนึ่งก็อยู่ที่ดินนำ
ใช่ มันก็เลยประมาณนี้
บัดทีนี้เฮาก็อยากได้ในเรื่องของหญ้านำเพราะเฮาทำปศุสัตว์
ค่ะ ค่ะ
นี่แม่นได้พี่น้องก็ตามที่
แม่นเอาตามความรู้ รู้สึกเขาน่ะว่าเขาสิ
ความต้องการของ
ความต้องการ <chuckles> ความรู้สึก
เจ้าของแปลง
ค่ะ ความต้องการบ่แม่นความรู้สึก
โอ้พี่เพ้นนี่กับห่มฟางหลายได้นี่เนาะ
ห่มไว้ค่ะ บ่มีแต่หินค่ะพี่ยุทธ
โอ้มันหินหลายครับพี่น้อง
บอกเลยว่าแปลงนี้มีแต่หิน นี่แล้ว มัน
อันนั้นพี่จิพี่จิพาไปเสี่ยงไพ่ตินะเดี๋ยว
<laughs> มาปลอดภัย
ฮะ
สะพานปลอดภัย
แม่นบ่
ปลอดภัยแข็งแรง ก็มาตรงนี้ประจำ
เอาพี่น้อง
นี่ก็เอาหอยมาปล่อย
เนี่ยพี่เพ้นหญ้าอยู่นี่มันเป็นหญ้าอหย่าง
อันนี้หญ้า หญ้าขนธรรมชาติค่ะ
หญ้าขนธรรมชาติ
ค่ะ หญ้าขนก็ดีบ่ค่อยค่ะพี่ยุทธ
โอ้
อันนี้ไม่แข็งแรงค่ะบ่ต้องห่วง
แข็งแห้งแม่นบ่
แข็งแรงแข็งแรง
ผมให้พี่ขามก่อนเพราะว่าคันคันตกก็แม่นเจ้าของแปลงนี่ล่ะ
<laughs> เยี่ยม <laughs>
โอ้สะพานพี่น้องเฮ็ดแบบง่ายๆเลย
ค่ะ <laughs> ง่ายก็ง่ายพอดิ
โอ้นี่พี่น้องเมืองน้ำอุดมสมบูรณ์นี่ครับแปลงนาอยู่ข้างๆแม่นบ่พี่
ค่ะ แม่นค่ะ แปลงนี่ละ
อ๋อแปลงนาอยู่ข้างๆอันนี้คือหม่องกักเก็บน้ำเพิ่นได้พี่น้อง
กักเก็บน้ำค่ะ
กักเก็บน้ำ
ถ้า ถ้าขาดน้ำก็ใส่โลด
ก็คือเอาจากนี้ไปเลย
ค่ะ แต่ตอนนี้ฝนมันก็พอมีอยู่จั่งซี้หรอ
ไปขึ้นไปเบิ่ง เดี๋ยวขอไปเบิ่งพี่น้อง
ผู้ใดเห็นหญ้าแปลงของหนูเดี๋ยวเขาก็อุ้ยสะออนหญ้าเด้ คือให้มีทุกอย่าง
แมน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 
ค่ะ ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่แล้ว
ครับ บ่ได้กังวลแม่นบ่กับหญ้าที่หกๆนี่
ค่ะ บ่บ่แฮ่งดีใจ
เฮาแฮงมากเฮาแฮงดีใจ
แฮ่งมัก
โอ
เพราะว่ามันสิเป็นจุลิน้ทรีย์อย่างดี
ครับ
อย่างดีเลย บ่ บ่ได้ว่า อู้มันรก บ่ว่า
บ่ได้ว่าเลย
ชอบ <laughs> ค่ะ
แฮงมากพี่น้อง
แฮ่งชอบ แฮ่งมัก
งัวก็แฮงดีใจแฮงสิอ้วนสิพี่
ค่ะ คนเลี้ยงกัน โอ้ สบาย
คันสิ
เขาละ
คันสิไปต่างจังหวัดหรือไปเฮ็ดบุญ
บ่มีห่วง
บ่มีห่วง
ค่ะ
เออนี่หญ้าอยู่นี่เตรียมไว้
ไม่มีห่วง เตรียมไว้ ต้นไม้เราก็ปลูก
ต้นไม้ก็ปลูกเพราะว่าต้นไม้ป่านี่บ่ต้องห่วง
ผสมผสานกันไปบัก บักซีดา บักม่วง
ครับ
ปลูกไปตามอายุของมันนั่นแหละ
ไป
ค่ะ
ไปทางไหนพี่
ไปทางพี่เปียง
ไปอ๋อนี่หน้าเขาอยู่ฝั่งนี้
ทางพี่ นาเขาค่ะ
อันนี้หน้าของพี่เพ้นบ่นี่
แม่นค่ะเนาะ
อันนี้จักไร่นี่พี่
อันนี้หกไร่ค่ะ
หกไร่
เพราะว่ามาเฮ็ดหกโคกนาหนึ่งไร่
อ๋อหนึ่งไร่นี่พื้นที่อ๋อนี่หน้าเขาคนอื่นมีอยู่พี่น้อง
ค่ะ ทั้งหมด ค่ะนาเขา
ครับผมแต่ว่าหน้าเขานี่ หน้าหญ้าสีงามกว่าหน้าเขาเพิ่นดีใจกว่าพี่น้อง
<laughs> เพราะว่าได้
เพราะว่าได้แนวให้งัว
ปุ๋ย ปุ๋ยให้งัวงัวก็เลี้ยงเฮา
ครับ จริงๆแล้วมันก็บ่ได้กินข้าวหลายเลยเนาะพี่เพ่นเนาะ
ค่ะ
นี่แหล้วกันหกหกแต่ว่าหกมีอยู่มีกินได้พี่น้อง
ค่ะ ต้องใช้เวลา
หกมีความสุขไหม
ค่ะ นี่ก็
มึงที่ล่ะ
ปลูก
กล้วยอ้อยซอยปีมีเบิด
ต้นประดู่สัว เกษียณกับเขา
อันนี้คือเจ้าของปุ๋ยเขาเอาโอ้ยเจ้าของอัน
ง่ายพอดี <laughs>
ผู้ผลิตปุ๋ยเอามาทิ้งไว้นี่เลย
ค่ะทีมทีมเราไปเลย
เขาเกื้อกูลกัน
ทำเหมือนคนขี้เกียจแต่ แต่ไม่ได้ขี้เกียจหรอก
เบิ่งกล้วยพี่น้องสอง
ค่ะ
ฟัง
<laughs>
นี่มีอยู่มีกิน
เออมีเอาไว้กิน
หญ้าเพิ่นกับคุเอ้ยหญ้าเพิ่นกับปลูกง่ายๆในหญ้าเนเปีย
<laughs> ค่ะ
สักงับสักงับไปเลย
ค่ะ
บักซีดาก็แอบซ่อนยุงซีแล้วก็พันหายาก เปิดหาเอา
เกิดหา โอ้ย
<laughs> เออบักพริกกับพันหายากคือกัน
ค่ะหายาก หากว่าจะเจอใช่ไหม
พี่เพ้นบักพริกเผ็ดบ่เนี่ย
พริกมันก็ต้องเผ็ดแหละพี่ยุทธเอ้ย
แม่นบ่ ซิมซิมให้พี่น้องเบิ่ง
ว้าย
ซิมเบิ่ง
<laughs>
แม่นบ่
ว้าย
เขาว่าบักพริกโคราชพี่น้องทางโคราชเพิ่นว่ากินบักพริกบ่เผ็ดเด้
ค่ะ ค่ะ
มีวิธีกิน
<laughs> ค่ะ
นี่บักพริกก้นสั้นพี่น้อง
<laughs> ค่ะ
อ๋อนี่ทางเขาทางนี้ครับ
ทุกอย่างก็เรียนรู้ไปเบิดแหล้วเนาะพี่ยุทธ
โอ้แมนแมนครับ
ค่ะ
นี่
เจ้ายางอยู่ข้างนอกก็ได้พี่ยุทธ
ครับ
นี่ก็เสียบหญ้าไปน้ำเกี่ยวออกไปว่าง
อ๋อเกี่ยวไว้พร้อมเสียบไปพร้อม
ค่ะเกี่ยวว่าง ที่หามือกะ มันก็ขึ้นอีก
อืม
มันก็ปลูกเสริมไป
นี่กับบำรุงพร้อมเลยเนี่ยพี่น้องเอาก็เอาไอ้มูลงัวเอาขี้งัวเนี่ยมาเทใส่
ค่ะบำรุงไปน้ำ ค่ะ หมุนหัว สมอนี่ก็ปลูกเสียบไว้
อ๋อบักสมหม้อเนี่ย
สมอสมมอ
ครับ
ค่ะ สมประสานกันไป
อันขวดที่ซักไว้เนี่ยไม่ยังไหนพี่เพื่อนคือหยัง
<laughs> แรกๆเลยค่ะนี่แหละ
จังไหน
ที่ว่าบ่มีน้ำอ่ะ
เฮ็ดจังไหน
ค่ะที่พิยุทธถามอ่ะ
ครับ
ไม่มีน้ำก็เอาขวดนี่แล้วมากรอกน้ำ
เฮ็ดจังไหนบัดนี้
หงายมันกับซึมลงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเฮ็ดตัวอย่างให้พี่น้องมึงดูจังไหนพี่เพื่อน
ค่ะจังซี่แหละค่ะพี่ยุทธนี่นี่นี่
แล้วน้ำมันสิไหลลงหม่องใด
ไหลซึมลงไปค่ะ
อันฝามันน่ะนะ
ค่ะ
ฝามันของพี่เพี้ยนใส่หยัง
เขาก็ ก็หยอดน้ำใส่
บ่อันฝามันที่มองในน้ำเนี่ยไม่เนียงน่ะนะ
พาค่ะ
เป็นผ้าติ
เป็นพาค่ะ
อ๋อ
นี่
ให้เขาหยดทีละน้อย
แน่นค่ะเขาหยดของเขาเอง ช่วงแรกๆค่ะใส่ความพยายามเหมือนกัน
โอ้บ่ให้มันไหลโจก ป๊า
ทั้งคนทั้งต้นไม้อันนี้ก็ถามป้อม
ด เบิ่งเห็นความพยายามของของคนกับต้นไม้ครับ
พยายามแต่ก็มีความสุขเด้ค่ะบ่ได้ว่าอู้ลำบากบ่ได้ว่านี่ชอบ
อืม
นี่ก็สมอ
ครับ
สมอต้นประดู
แสดงว่าแปลงนี้นี่เจอปัญหาก็คือดินหิน
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่นดินหิน
ดินหินต้องบำรุงหลายแต่ว่าผักหวานป่าเขามักได้พี่เพี้ยน
หินหิน นี่แล้วก็คอยเรียนรู้
ผักหวานป่ามักเด้
แม่น หมดจะตีแล้วเอามาเสียบหลายตัวค่ะ
แม่นบ่มีบ่เห็นบ่
เสียบเสียบแต่ว่า เสียบ เราสั่งมาเสียบบ่น้อยเดะ
อืม
มันทันได้เห็น <laughs> มันกำลัง
ครับ
อั่น รบ
ผักหวานป่านี่ไม่ได้มักเด้พี่น้อง
ค่ะ
ก็ลองเบิ่งครับพี่น้องก็ลงมือทำคือคำตอบอย่างสวนของพี่เพี้ยนเพิ่นก็
ค่ะ ค่ะ
กับผู้หมวดชาตรีเพิ่นก็เอามาเสียบอยู่
ค่ะ แล้วเรามาเสียบไว้แล้วนำต้น
บ่แม่นเสียบน้ำต้นแดะเอ้ยต้นนั้นแค่บ่
ต้นแค ค่ะ เราเสียบไว้อยู่
เห็นบ่สิได้ให้พี่น้องเบิ่งนำว่าการปลูกผักหวานป่านี่ทุกพื้นที่ก็ปลูกได้
<laughs> ค่ะ มันเป็นหิน ปัญหาคือดิน หิน หิน
อืม
แม่นอยู่ เลาเสียบไม้
พี่เพ่นเราอันการเฮ็ดโคกหนองนานี่เฮาต้องอ้อมรั้วอ้อมหยังบ่เขตแดนเฮานี่
ก็เราต้องอ้อมแหล้วค่ะ เพราะว่าฉันมีงัว
ครับ
งัวของฉันเองนี่แหล้ว บ่แม่นอ้อมงัวผู้อื่น งัวเจ้าของนั่นแหละ
แม่นติ
<laughs>
เห็นบ่ผักหวานพันหายาก
ปัญหา <laughs> ปัญหายากอีหลี เฮ้ย
เอ้านั่นต้นจานพังพุ่นพี่น้อง
ค่ะ ต้องใช้ความพยายามจั่งว่าล่ะ
ครับแต่ว่าเพิ่นเพิ่นปลูกหญ้าน่ะคือพี่น้องมันมันต้องได้ใช้มันต้องได้
<chuckles> เออ เน้นปลูกหญ้า <chuckles> ต่อไปก็สิเป็นป่าเห็ด
อ๋อ
แถวนั้นน่ะมันมีป่าเห็ด มีเห็ดออก
เฮ็ดหยัง
ค่ะ สิเป็นเห็ดไคกับเห็ด อ่า เห็ดไค เห็ด เขาเอิ้นเห็ดขมเนาะค่ะ
ครับ
เห็ดไค
เห็ดขมเห็ดยูคานี่บ่
แม่นค่ะ เห็ดยูคาเนาะเขาเอิ้นค่ะ
เห็ดไข่นี่ก็มีติ
มันมีป่ามันก็มีอะเนาะ
โอ้ได้ปลากินเห็ดแล้วพี่น้อง
ค่ะ ส่ำสิ นี่ก็บ่ต้องไปหาทางป่าผู้อื่นเนาะค่ะหา
ครับ
แนวเจ้าของนี่
อื
ก็ได้กินแล้ว
ม
เนี่ยมันออกประจำ
นี่ล่ะพี่น้องมีปลาเห็ดมี
ค่ะ
อยู่มีกินคือคลังอาหารก็อยู่ในนี่ก็ตามบริบทที่เฮาลงมือทำ
แม่น ค่ะ
กันมีปลาก็อยู่ในนี่แหละเนาะ
ค่ะ
สิอยู่สิกินก็ได้ส่วนมากนี่สิเน้นในเรื่องของปลูกหญ้าไว้ถ่ายงัว
ค่ะ
ครับ
หญ้าปลูกป่า ผสมผสาน
พี่เพ่นบ่าวอยู่ถามเนี่ยว่าถ้าเฮ็ดแบบนี้ตามศาสตร์พระราชาหรือว่าเฮ็ดโคกหนองนาหรือเกษตรผสมผสานเนี่ยมันดีบ่
ดีค่ะ
ดีจังไดพี่
อย่างน้อยก็พึ่งพาเจ้าของได้แหล้ว
เพิ่งจังไดเอาอธิบายพี่น้องฟังเบิ่ง
ก็หากินอยู่นำสวนนี่แหล้วค่ะ มีทุกอย่างเนาะ
อ๋อคันเฮ็ดอันนี้คือมันเป็นคลังอาหารให้กับเฮา
ค่ะ แม่น
อ๋อ
ทั้งอาหาร
มีอยู่มีกิน
ค่ะ
อืมแล้วมันมีรายได้ไปในสวนเฮานี่
รายได้หลักหลักก็
ครับ
ก็จากปศุสัตว์นี่ล่ะเนาะ ค่ะปศุสัตว์
อ๋อก็ควบคู่กันไป
ควบคู่กันไปค่ะ
ครับในส่วนประมงนี่เด้เฮาจาก
ปลา
เฮาได้เอาไปแบ่งปันไปขายไป
แม่นค่ะ มีมี
อ๋อมีคือกัน
ค่ะมีค่ะ มี แบ่งปันอย่างน้อยก็ญาติพี่น้อง
อืม ครับ
ก็มาแต่นี่แหละ ลูกหลานก็มาเอาแต่นี่ไปกิน
อืม ครับ แล้วผลไม้ตามฤดูกาลนี่พวกกล้วยพวกหยังสิเฮาได้พอได้แจกจ่ายพอได้ขายบ่
แม่นค่ะ แจกจ่าย
อ๋อ
จนได้ขายพู้นล่ะ <laughs> แม่นค่ะ
ทำบุญอยู่นี่ก็มี
ไปทำบุญนำ
อ๋อ
แจกจ่ายขายพี่น้องแบบถูกถูกไป
ครับ ครับแล้วพวกผักสวนครัวหมู่นี้เด้ได้มีอยู่แม่นบ่
เออ มี มีค่ะมีอยู่ค่ะ
ขิงข่าตะไคร้
ใบมะกรูดอันนี้
ใบมะกรูดอยู่นี่เนาะ
เป็นหลักเลยล่ะค่ะเป็นหลัก
อ๋อ
บ่ได้ดอก
อย่างน้อยเฮาก็พึ่งพาเจ้าของได้คืออย่างพี่เพ็ญว่านะครับเน้นในการพึ่งพาตนเอง
แม่นค่ะแม่นแม่น ค่ะ
นะ คันมันดีจั่งซี้นี่มันมีความมั่นคงมีความยั่งยืนบ่พี่เพ็ญ
รู้อย่างยืนสิคะ
จั่งใดครับ
ถ้าเป็นคนสมัยตะกี้ก็เข้ากรุงเทพเนาะ เข้าในเมืองแม่นบ่ล่ะ อันนี้บ่คิดสิไป
ไปหารายได้
แม่นค่ะ อันนี้รายได้มันก็อยู่นี่ถึงมันสิบ่มากมายแต่ว่ามันก็เลี้ยงเราได้ค่ะ
อ๋อ ครับ
เลี้ยงเจ้าของได้
อืม ได้กินได้อยู่ได้ฝาก
แม่นค่ะ
คือจั่งบ่าวยุทธมามื้อนี้ล่ะพี่เพ็ญก็ย่างหาของฝากซะก่อน
<laughs> แม่นค่ะ
เออก็ตัดเคี้ยกล้วยปีกล้วยปั๊บ
จ้ะ แม่นค่ะ
อืม
มีของฝากให้พี่ยศจั่งซี้แหล้ว
ครับผม
เราบ่ต้องแล่นเข้าตลาด อุ๊ย หาของฝากให้พี่ยศก่อน บ่ บ่ไปแหล้ว อยู่ในสวนก็มีแหม
อืม
ก็เอาให้
มั่นคงยั่งยืน
ค่ะ
มีความสุขบ่พี่
มีค่ะ มีความสุขนี่แหละ
เป็นจั่งใดครับ
ก็คือพี่ยุทธมาจั่งซี้แหล้ว ก็มีความสุข
ติ
<laughs> มีความสุขเนาะ มีผู้มาหา
มาเยี่ยมมายามนี่เนาะ
<laughs> แม่นค่ะ มาหา มาเยี่ยมมายามก็ดีใจแล้ว
ครับแล้วในความสุขที่เรามีสวนเดะมันเป็นจั่งใดพี่เพ็ญ
อุ๊ย มัน มันประเมินค่าบ่ได้เดะค่ะพี่ยุทธ
นี่พี่น้อง
ค่ะ ประเมินค่าบ่ได้เดะ เพราะว่าบางคนเขาอาจสิบ่มีโอกาสจั่งเราก็ได้
อืม แม่นแม่นแม่น
มันมัน มันก็บ่ได้ ทุกคนน่ะเนาะ มันก็บ่อาจสิบ่ได้มีโอกาสทุกคนก็ได้
ครับผม ใช่ เพราะว่าบางคนก็บ่มีที่
ค่ะของเรา ใช่ค่ะ
บางคนก็บ่มีโอกาสที่สิเฮ็ด
แม่นค่ะ
บางคนก็อยู่แต่ในสังคมเมือง
แม่น
มองไปไสก็มีแต่ป่าปูน แม่นบ่ เห็นแต่รถลาแล่น คือจั่งพี่เพ็ญแต่กี้เฮ็ดสาวห้างเนาะ
ค่ะ ก็อยู่ในเมือง
อยู่แต่ในเมือง
หลายสิบปีคือกัน
อืม ใช้แต่เงิน
ค่ะ ค่ะ ใช้แต่เงิน
พอมาอยู่นี่มื้อหนึ่งใช้ ใช้ถึงร้อยบ่ หรือว่าบางมื้อบ่ได้ใช้มีบ่
บ่ค่ะบ่บางมื้อบ่ใช้เลยก็มี
อ๋อ
บ่ใช้ บ่ใช้ เพราะว่าเรามีของอยู่ในสวนเราอยู่แล้ว
ครับ มั่นคงมีความสุข
ค่ะ
แล้วก็มีเงินฝากก็คือ งัว
งัวค่ะ
นี่พี่น้อง เงินฝาก
ได้ความสุขค่ะคนก็อยู่นำกัน
รายปีมีความสุข
ครอบครัวก็อยู่นำกัน
ครับ
ค่ะ
แล้วมันสามารถส่งต่อลูกหลานได้บ่
ได้สิคะ
จั่งใดครับ
เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็ชอบเดะล่ะค่ะ ลูกหลานเพิ่นก็ชอบ อย่างน้อยก็
อืม
ลูกหลานเราเพิ่นก็มาเที่ยวมาชมอยู่จั่งซี้แหล้วค่ะ
ครับ
มา
ตอนนี้คือลูกก็เรียนจบแล้วไปเฮ็ดงาน
ชื่นชม แม่นค่ะ
คันเขามาจั่งซี้ก็มีของฝากของต้อน
แม่นค่ะ หมู่พวกเขา
อืม
อย่างน้อยก็ได้มีหม้องพักผ่อนหย่อนใจเขาชอบ เขาก็พาหมู่มาแคมปิงกัน
ครับ อ๋อ
ชอบ มากางเต็นท์กับหมู่ซั้นตั่ว ถ้าเขาได้กลับบ้านเนาะค่ะเขาก็มาสมัยเขาเรียนเขาก็มานี่ล่ะ
ครับผม นี่แหละพี่น้องมันเป็นความสมบูรณ์แล้วก็ความสมดุลของชีวิต
ค่ะ
บางครั้งความสำเร็จของคนเรามันก็บ่ได้แตก มันมันก็แตกต่างกัน มันบ่ได้คือกันพี่น้อง
แม่น ค่ะ
บางคนก็ด้วยในเรื่องของปัจจัยก็คือเงินหรือรายได้
ค่ะ
แต่บางคนก็มีที่มีทาง ก็ต้องเปลี่ยนทรัพย์ในดินสินในน้ำให้มันเกิดขึ้นเนาะพี่เพ็ญเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม เอาให้เจ้าพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นอยากมาเยี่ยมมายามอยากมาเล่นนำจั่งซี้ได้บ่
ได้ค่ะ <laughs> มาได้ตลอด
คันมานี่สามารถติดต่อช่องทางของพี่เพ็ญกับพี่ชาตรีได้ทางใดครับ
กับเฟซบุ๊กของจันเพ็ญสวัสดิ์ค่ะ
ครับผมบอกพี่น้องแน่ว่าเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยค่ะ
ก็คือจันเพ็ญสวัสดิ์เนาะ
แม่นค่ะสวนสุขสวัสดิ์นี่แหละค่ะ
ครับ ครับผมอ่า
สวนพิกัด พุทธิสงฆ์นี่แหละ
ครับพิกัดแปลงนี้ตั้งอยู่ไสครับบอกอีกสักเทื่อแน่
อำเภอพุทธิสงฆ์ค่ะจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับผม
อำเภอพุทธิสงฆ์
มีเบอร์โทรบ่ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สองห้าแปด
ครับ
หกสี่แปดสองค่ะ
ครับผมสุดท้ายครับอยากให้พี่เพ่นฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องแน่ผู้ที่อยากมี แปลงเกษตรผสมผสานที่ว่าผู้ที่กำลังลงมือทำเชิญครับ
ค่ะตอนแรกก็ต้อง ใจต้องชอบอะเนาะค่ะ
ครับ
ใจต้องชอบต้องมัก เพราะว่าเกษตรมันก็บ่ได้หน้าขาวคืออยู่ในเมืองเนาะ <laughs> แต่ว่ามันมีความสุขแน่นอนแหละเรื่องความสุขน่ะ
แม่น ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ต้องตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำเนาะ
มา ค่ะค่ะ
อืม แล้วก็
จากเล็กๆก่อน
ครับ
จากเล็กๆจากที่เจ้าของชอบก่อน
ครับ
จ้ะ
ค่อยๆขยับขยายขึ้น
แม่นค่ะแม่นแม่น
อย่าจะไปตูมทีเดียว
แม่นค่ะ
อืม
เห็นเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดคือเพิ่นมันก็มันก็บ่แม่นนะ
บ่แม่นเนาะค่อยๆลงมือทำ
ค่ะ ตะกี้ฉันก็บ่มีดอกไฟถังน้ำนู่นนี่นั่นบ่มี
อืม
มาจากไม่มีอะไรเลยเหมือนกันจูงวัวมาผูกไว้กับต้นไม้
อ๋อ
จำได้ติดตาเลยค่ะ
ครับ มาผูกไว้ก็บัดนี้
เว้าไปต่อบ่ได้เพราะว่า มันเป็นภาพที่ ลำบากอยู่คือกันเด้แรกๆบางคนเห็นตอนนี้มันประสบความสำเร็จมันมัน
ครับ อื ม
แรกๆมันไม่เป็นอย่างนี้
ครับ
เรามาจากไม่มีอะไรมาจากศูนย์แฟน
ครับ
ที่แปลงทุกแปลงแฟนเขาเริ่มใหม่หมดเขาไม่ได้
ครับ
ไม่ใช่ที่มรดกอะเว้าสิครับพี่น้องพี่พุทธพี่พุทธพี่ยุทธ
อืม ครับ ครับ
จูงงัวมางัวก็เป็นงัวซื้อเขามาอยากได้ปุ๋ยช่วงแรกๆไปหาซื้อปุ๋ยเขา
ครับ อื ม ครับ
สามสามกระสอบร้อย
อ๋อป๊าด
อุ้ย
แต่ขี้ก็ได้ซื้อว่าติ
เว้า ขี่ก็ได้ซื้อพากันบอกกับแฟนเธอไม่ได้แล้วเราต้องเอาวัวมาเลี้ยงเองเพื่อได้เพื่อได้ปุ๋ย
เออ อ๋อ ครับ
จูงงัวมาซื้อไปซื้องัวเขามา
ครับ หญ้าก็บ่มี
บ่มีอย่างจักอย่าง
ฮ่มก็บ่มี
บ่มี
โอ
มาผูกใส่ต้นไม้
้ ครับ
ฉันก็มานอนเฝ้างัวแฟนไปเข้าเวร
อืม
ลำบากมากเลยช่วงแรกๆอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้สวยหรูเหมือนตอนนี้มันไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบนี้มันต้องเริ่มจากหนึ่งแบบศูนย์เลยแหละ
ครับ ครับ
ไม่ได้หนึ่งเด้พี่ยุทธมันจากศูนย์เลยเด้
ครับ อืม นี่แหละพี่น้อง มันก็คือการร้อยเรียงความสำเร็จทุกคนมันก็ก่อนที่จะ
ค่ะ
เดินทางหมื่นลี้เนี่ยมันจะไปถึงก้าวที่หมื่นมันก็นับต้นจากก้าวแรกก่อน
ค่ะ
แม่นบ่ก้าวแรกคือความเจ็บปวด แต่ว่าก้าวต่อมาเนี่ยมันก็สิร้อยเรียงความสำเร็จให้กับเฮา
แมนเว้าได้เลยค่ะเพราะถ้าเขาผ่านตรงนั้นเขาเว้าได้แล้วอู้กว่าฉันจะผ่านตรงนั้นกว่าจะเห็นต้นไม้ใหญ่ของฉันเนี่ย
แม่น อืม ครับ
ฉันไม่ได้แบบนี้นะ
ครับ
ฉันเริ่มจากไม่มีอะไรเลย
แม่นพี่น้อง
ค่ะ
นี่
พ่อแม่ก็คัดค้าน
ครับ
จะมาบ้าซื้อที่
อ๋อ
ปลูกป่าเหรอมึงบ้าติเขาสิว่าฉันยังสิค่ะเพราะแฟนน่ะ
นั่น อืม
ญาติพี่น้องก็ว่า
ครับ
จนทุกวันนี้เขาพูดไม่ได้
เพิ่นว่าจั่งใดบัดซุมื้อนี้
คือดีแท้
นั่น
ค่ะมันจังสั้นเด้บัดนี่
โอ
คือดีแท้ล่ะ
้
ป๊าด
ผัวคือพาเฮ็ดดีแท้
ค่ะคือดีแท้คือเป็นจังซี่
อ๋อ แต่กี้ว่าบ้า
ก็ต้องเก็บเกี่ยวค่ะบ้าผู้ใดก็ว่าฉันบ้า
อ๋อ
<laughs> มาแต่นา
ครับ
แต่ว่าเราก็บ่ได้ทิ้งสังคมเด้อค่ะพี่ยุทธเราก็บริหารเวลาให้เป็นคือกันบ่แม่นว่าเรา
ครับ ครับ
เราถิ้มสังคมเลยบ่แม่นค่ะ
ครับ
ก็คือต้องไปปาร์ตีกับพี่ยุทธพี่ยุทธบ้างอย่างนี้แหละก็เหมือนมี <laughs> เราก็ยังแน่นแฟ้นค่ะเราก็ยังรักกันเหมือนเดิมเราไม่ทิ้งกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ครับ มีสังคม อ่า ครับ ครับท่านผู้ใดลงมือทำมีการปลูกป่ามีการขุดคลองใส่ไก่สุดสาเฮ็ดสวน
ค่ะ
อยู่แต่ในสวนคุกคีนี่
<laughs>
พี่น้องหรือว่าเพิ่นก็สิเอิ้นว่าผีบ้า
<laughs>
นั่นคือเป็นสิ่งที่เฮาเดินทางมาถูกทางแล้ว
ค่ะ
โอ้นะพี่น้องเพราะว่ารุ่นพี่เพิ่นเดินทางมาก่อน
ค่ะ เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลาน
สุดท้ายเพิ่นก็สินี่ล่ะคือเฮ็ดดีแท้นะครับผมนี่ก็คือโคกหนองนานะครับหรือเกษตรผสมผสานสวนสุขสวัสดิ์นะพี่น้องคันผ่านไปผ่านมาก็มาแวะมาเยี่ยมได้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ตามที่พี่เพ่นเพิ่นให้เบอร์แล้วก็ให้ Facebook ไว้นะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่เพ่นหลายๆครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ <chuckles>